มีบ้านน้อยหลังหนึ่ง มีสมาชิกอยู่ด้วยกันสองคน ประกอบไปด้วยหญิงชราผู้เป็นแม่ และชายหนุ่มผู้เป็นลูก
เออลูกจ๋า วันนี้กินข้าวเย็นด้วยกันไหม วันนี้แม่ตั้งใจทำของที่ลูกชอบเอาไว้กินด้วยนะ
ไม่ว่าง กินข้าวกับแม่ กินเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้มีนัดกับเพื่อน ไปแล้วนะ แล้วชายหนุ่มก็ปิดประตูดังปั้งออกจากบ้านไป แล้ววันต่อมา
ลูกจ๋า วันนี้แม่ทำของโปรดของลูกเอาไว้ นั่งกินข้าวกับแม่ก่อนแล้วค่อยออกไปทำงานข้างนอกเถอะนะ ลูกวันนี้แม่ไปจ่ายตลาดมา ได้ของดีๆมาเต็มเลย เดี๋ยวแม่จะรีบทำของอร่อยๆให้ลูกกิน กินข้าวกับแม่ก่อนได้ไหม
โอ๊ย ไม่ได้ คืนนี้มีนัดกับเพื่อน ต้องรีบออกไปแล้ว แม่กินเถอะ กินกับแม่ กินเมื่อไหร่ก็ได้ เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และภาพที่จะเห็นอยู่ตลอดคือ โต๊ะอาหารอยู่สองที่ และก็แม่นั่งกินข้าวอยู่คนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง
ลูกจ๋า วันนี้ว่างไหม เรามานั่งกินข้าวด้วยกันไหม
มันจะอะไรกันนักกันหนากับอีแค่กินข้าวเนี่ย ทำไมไปกินข้าวกับคนอื่นไม่ได้เลยยังไง ฮะ ผู้เป็นแม่นั่งนิ่ง
แม่ก็แค่อยากมีเวลาได้กินข้าวพูดคุยกับลูก เหมือนตอนสมัยที่ลูกเด็กๆ อยากเห็นหน้าลูกตอนกินอาหารของแม่อย่างเอร็ดอร่อยบ้าง ชีวิตแม่ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกเท่านั้น ถ้าแม่ไม่กินกับลูกแล้วจะให้แม่ไปกินกับใครล่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้จะรีบกลับมากินข้าวกับแม่ รอไปก่อนแล้วกัน อ้าว มามากินข้าวกินข้าว ผมไม่มีเวลามากนะ ผมนัดกับเพื่อนเอาไว้ ต้องรีบออกไปข้างนอกต่อ แต่ชายหนุ่มก็ต้องตาค้าง เมื่อเห็นอาหารวันนี้พิเศษกว่าทุกๆวัน มีอาหารทุกๆอย่างที่ชายหนุ่มคนนี้ชอบ เท่าที่เขาจะนึกออกได้ ว้าว นี่แม่ทำอาหารให้เราเหรอนี่ มีแต่ของโปรดของเราเลย มามามา มากินข้าวแม่ อยู่หัวโต๊ะก็มีแม่นั่งหลับอยู่ด้วยใบหน้าอิ่มเอิบ แม่ ผมกลับมาแล้วนะ ผมหิวข้าวจะแย่แล้ว มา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  กินข้าวด้วยกัน ชายหนุ่มจึงเดินไปจับตัวแม่ และในวินาทีที่เขาแตะโดนตัวแม่นั้น เขาก็รู้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างแปลกไป สัญชาตญาณของชายหนุ่มถูกต้อง ซึ่งวินาทีต่อมา เขาก็รู้เลยว่า แม่ของเขาไม่หายใจแล้ว ในวันต่อมา ชายคนนี้ได้ยืนนิ่งอยู่หน้าศพของแม่ตัวเอง แม่นี่มือเหี่ยวขนาดนี้เลยเหรอ แก่ขนาดนี้แล้ว แต่เราทำไมไม่สนใจดูแลแม่เลย เรามัวแต่สนใจชีวิตประจำวันของเรา โดยไม่เคยสนใจแม่เลย ถึงไม่รู้เลยว่ามือแม่เหี่ยวและชราลง ขนาดนี้แล้ว ทำไมเราคิดว่าแม่ยังแข็งแรงอยู่ ทุกครั้งที่แม่ชวนกินข้าว เราก็จะตะคอกกลับไปว่า กินข้าวกับแม่กินเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เรากินข้าวกับแม่ครั้งสุดท้ายน่ะเมื่อไหร่ เรายังจำไม่ได้เลย แม่อยากไปไหน ไปเที่ยวไหน อยากกินอะไร พาแม่ไปเถอะครับ ก่อนที่มันจะสาย